ฟาร์มคาเฟ่จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับอ่าพอทานบุฟเฟ่อิ่มนะครับ พี่เดินไปเล่นแถวคาเฟ่ได้นะครับ ตรงนั้นจะมีโซนน้ำพุน้ำตกนะครับอ่าให้ถ่ายรูปถ่ายรูปกันได้เนาะเช็คอินกันได้นะครับอ่าพอทานกันเสร็จจากด้านในนะครับ นั่งรถออกมานะครับอ่านั่งรถออกมาก็จะพาข้ามฝั่งถนนไปชมสวนต่อฝั่งนู้นนะครับ อีก สี่ร้อยห้าสิบ ไร่นะครับรวมทั้งหมดเป็น แปดร้อย ไร่เนาะ ด้านซ้ายของเราก็จะเป็นต้นชมพู่นะครับอ่า ถัดมาก็จะเป็นลำไยนะครับ อันนี้ทางซ้ายของเราคือลำไยเนาะสำหรับลำไยแปลงนี้ก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ช่วงปลายปีนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีลูกอ่อนๆแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับถึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นมะเฟืองหวานนะครับ อ่านี่เป็นแปลงของมะเฟืองหวานสายพันธุ์มาเลยนะครับ เดี๋ยวก็คงจะมีดอกให้ได้ชมนะครับอืมมีน้ำฝนไปนะครับ
ใหญ่มากเลย
ทางซ้ายของเราก็จะเป็นซุ้มเฟื่องฟ้านะครับตอนนี้ช่วงเช้าๆนะครับ หลายๆคนก็ลงไปถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ